สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Get Lock Channel กันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการจองห้องพักผ่านโปรแกรม Elegante กันนะครับผม ในส่วนนี้นะครับ เราล็อกอินเข้ามาในส่วนของโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ต่อมาครับ เมื่อเราได้รับข้อมูลในส่วนของ Booking ลูกค้าแล้ว หรือจะเป็นในส่วนของ Reservation ในส่วนของจากเอเจนซี่ต่างๆ มาแล้วนะครับ เราก็มาทำการป้อนข้อมูลการจองห้องพักที่โปรแกรมกันได้เลยครับ อันดับแรกครับทางซ้ายมือครับ เลือกวันที่ที่ลูกค้าจะทำการจองครับอ่ะ ยกตัวอย่างนะครับเคสนี้นะครับ ลูกค้าเข้าพักวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ออกวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ผมก็ทำการคลิกเลือกวันที่แล้วกดบันทึกได้เลยครับ อ่าหน้าจอโปรแกรมนะครับ ก็จะ refresh มาเป็นในส่วนของวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นห้องสีเขียวทั้งหมดนะครับ เป็นห้องว่างทั้งหมดเลยนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้าจองมา หนึ่ง ห้องนะครับผม แล้วก็ทำการคลิกเลือกหมายเลขเลขห้องที่ลูกค้าจองมาได้เลยครับ ยกตัวอย่างห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ คลิกเลือกได้เลยนะครับ แล้วกดที่เมนูจองห้องพักครับ อ่าต่อมาครับ ลูกค้าเป็นลูกค้ารายเก่าหรือรายใหม่ครับ ถ้าเกิดเป็นลูกค้ารายเก่า คลิกจุดสามจุดหลังรหัสลูกค้าได้เลยครับ แล้วก็เลือกค้นหาได้เลยว่าจะค้นหาจากรหัส ค้นหาจากชื่อลูกค้า ค้นหาจากอ่าเลขที่ผู้เสียภาษี หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับผม อ่าไม่มีประเภทลูกค้าครับ ลูกค้าคนนี้นะครับ ผมมาจากในส่วนของ booking dot com ครับ คลิกเลือกได้เลยนะครับ สังเกตนะครับทางด้านขวามือนะครับ จะมีเครื่องอ่านบัตรประชาชนอยู่นะครับผม ถ้าเป็นลูกค้า walk in เข้ามาแค่เสียบบัตรประชาชน แล้วกดปุ่มครับ อ่านบัตรได้เลยครับ ข้อมูลลูกค้าก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยครับ อ่าลูกค้านะครับ พักทั้งหมดกี่ท่านครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่าเป็น สอง ท่านนะครับ หมายเหตุตรงนี้ครับ ให้เราใส่เลขที่ Booking นะครับ ของที่ที่ลูกค้าจองเข้ามาครับ เช่นลูกค้าคนนี้มาจาก booking dot com นะครับ ผมก็จะใส่เลขที่ Booking ของลูกค้าเข้าไปนะครับ อ่านะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ทำการจองห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง เรียบร้อยครับ ห้องก็จะโชว์เป็นสีเหลืองขึ้นมานะครับผม ตัวนี้นะครับ พร้อมกับชื่อลูกค้าที่เข้าพักนะครับผม เมื่อนะครับถึงวันที่กำหนดก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง จะเด้งมาเป็นสีเหลืองทันที เพื่อให้เราทราบว่าห้องนี้มีเราได้ทำการการจองไปแล้วนะครับ หรือจะดูจากตารางการจองตรงนี้ก็ได้นะครับผม อ่านะครับทำการแล้วก็เลื่อนดูหมายเลขห้องที่เราครับ อยากรู้ว่ามีห้องไหนจองบ้างนะครับ ในส่วนนี้สังเกตดูนะครับ ห้อง ห้าศูนย์หนึ่ง ที่เราจองไปนะครับ ตารางการจองก็จะโชว์ขึ้นมาเลยครับว่าจองวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นะ ด้านบนก็โชว์เป็นเดือนมีนาคมขึ้นมาครับ ครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ก็จบแล้วนะครับผมในส่วนของเมนูการจองของเรานะครับผม